สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้เป็น อี พี ที่ หก นะคะ ของคอร์ส เอส เอฟ ที Svenska för Thailändare ระดับ C นะคะ นักเรียนที่มีหนังสือเปิดหนังสือเล่มนี้นะคะ หน้า สองร้อยสี่สิบเก้า ที่ครูแถมไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะะมาดูเรื่องจดหมายสมัครงานค่ะ ดูจากหนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวครู Magrood จะพาไปดูของจริงของครู Magrood นะคะ มาดูหน้า สองร้อยสี่สิบเก้า หัวข้อมันคือ exempel texter นะคะ แปลว่า งานเขียนตัวอย่างนะคะ exempel texter หัวข้อแรกคือ C V och personligt brev C V คือประวัติการศึกษาและการทำงานอย่างย่อนะคะ อย่างย่อๆ เวลาเขียนเนี่ยครูแนะนำว่าให้เขียนแค่หนึ่งหน้าก็พอนะคะ ไม่ต้องเกินนั้นไม่ต้องยาวเกินนั้นนะคะ เพราะว่าคนอ่านเขาไม่ได้มีเวลาอ่านเยอะนะคะ Personligt brev นะคะ มันแปลว่าในบริบทของสังคมสวีเดน ในบริบทเรื่องการหางาน มันจะแปลว่าจดหมายสมัครงานค่ะ ไม่ใช่จดหมายส่วนตัวนะคะ ฟังดูชื่อแล้วเหมือนจะเป็นจดหมายส่วนตัว แต่มันคือจดหมายสมัครงานค่ะ โอเค มาดู pattern นะคะ นักเรียน ส่วนแรกให้นักเรียนรู้นะคะว่าเวลาที่เราเขียนนะคะ หัวข้อจดหมายไม่ใช่หัวข้อเอกสารเอาเรื่อง ซี วี ก่อนนะคะ เขาเรียกว่า C V C V นะคะ มันคือประวัติการศึกษาและการทำงานอย่างย่อ เราเขียนขึ้นต้นเลยว่า C V นะคะ แล้วหลังจากนั้นข้อมูลถัดไปควรจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะ อันได้แก่ชื่อของเรานะคะ ชื่อรายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรอีเมล เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะ แล้วลำดับต่อไปเราควรจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องประวัติ เรื่องประสบการณ์ประสบการณ์ทำงานของเรา ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า arbets เรียกว่า arbetslivserfarenhet ประสบการณ์ชีวิตการทำงาน เวลาเขียนแนะนำให้เอาอันล่าสุดเป็นปัจจุบันที่สุดไว้ข้างบนสุด แล้วก็ไล่ย้อนอดีตไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีเยอะนะคะ เขียนแบบว่า ปีแล้วก็ตำแหน่งงาน ชื่อสถานที่ทำงาน แล้วก็ ว่ามันอยู่เมืองไหนประเทศอะไรนะคะ เท่านั้น แต่ถ้าสมมติว่าเรามีน้อยรายละเอียดน้อย เราก็ใส่รายละเอียดงานเราไป คือให้มันพอแบบไม่ดูโหวงเหวงเกินไป และไม่ดูแน่นเกินไปพอดีพอดีนะคะ หลังจากนั้นหัวข้อต่อไปก็จะเป็นหัวข้อเรื่องการศึกษา เขาเรียกว่า utbildning utbildning นะคะ ก็เรียงเอาล่าสุดขึ้นข้างบน แล้วก็ย้อนเวลาไปข้างล่าง คือที่มันน่าสนใจที่สุดคือปัจจุบันนะคะ ต่อไปหลังจากนั้นแล้วนะคะ ถ้ามีประสบการณ์อย่างอื่นเราก็เขียนไปได้ หรือถ้ามีคุณสมบัติอย่างอื่น เช่น คุณสมบัติ เช่นเราสามารถขับเรามีใบขับขี่ ใบขับขี่สำคัญมากเลยนะคะ ในการหางานในประเทศสวีเดน ถ้าเรามีใบขับขี่เนี่ยโอ้มันจะดูน่าสนใจขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะคะ ถ้ามีใบขับขี่ก็เขียนไปนะคะ ว่าเป็นใบขับขี่ประเภทไหน หลังจากนั้นเราควรจะเขียนทักษะทางด้านภาษาของเราด้วยนะคะ แล้วครูจะพาไปดูรายละเอียดค่ะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ เราเขียนบุคคลอ้างอิง คนที่จะสามารถแบบว่ารับรองเราได้ว่าเราดีจริง ๆนะคะ อาจจะเป็นนายจ้างเก่าหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ โอเค เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจอยากฟังรายละเอียดไหม ถ้าอยากฟังช่วยเขียนเลขหนึ่งมาทีค่ะ โอเค มาดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูตัวอย่างก่อน อืม ตัวอย่างของเราเอาอันนี้ดีกว่า โอเค มาดู pattern ค่ะ pattern ตรงนี้นะคะ ครูมีไฟล์ที่นักเรียนสามารถที่จะเอาไปแล้วไปกรอกได้เลย ขอไฟล์จากครูนะคะ อันนี้เป็นบริการแถมฟรีให้กับนักเรียนของครู Magrood นะคะ นอกจากนี้แล้ว ครูยังบริการตรวจทานให้ด้วยหนึ่งครั้ง ใครที่ต้องการจะเขียน ซี วี นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนของครู Magrood นะคะ มาขอไฟล์ของครูไปได้เลย แล้วก็ไปกรอกข้อมูลของเราเอง แล้วก็ส่งมาให้ครูช่วยตรวจทานให้ได้หนึ่งครั้งค่ะ โอเค นะคะ ใช้แบบนี้เราจะใส่อะไรของเราก็ได้แต่หัวข้อหลักๆเป็นแบบนี้ อันที่หนึ่ง ซี วี เขียนขึ้นต้นกระดาษเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็เขียนง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ namn นะคะ แล้วก็แบบนี้แล้วก็ใส่ชื่อและนามสกุลของเราไป address ใส่ที่อยู่ของเราไป telefon ก็ใส่เบอร์โทรของเราไป e-post ก็ใส่อีเมลของเราไป หรือถ้าเราไม่ต้องการเยินเยอะไอ้พวกนี้เนี่ยเราตัดออกได้เลย เอาแต่ข้อมูลล้วนๆเลยก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ เอาที่เราสะดวกนะคะ ต่อไปลำดับต่อไป arbetslivserfarenhet ประสบการณ์การทำงาน ก็คือเอาแบบล่าสุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปีไหนถึงปัจจุบันถึงปัจจุบันถ้าเราจะทำทำยังงาน ถ้าเรายังทำงานอยู่ก็เขียนปีที่เราเริ่มทำงาน แล้วก็ nu แล้วเขียนชื่อตำแหน่งงานทำงานที่สถานที่ทำงานที่ไหนก็เขียน på แล้วก็ชื่อบริษัทไปนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ชื่อเมืองก็ได้ค่ะ โอเค ไล่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเป็นหัวข้อ utbildning การศึกษา การศึกษาก็ใส่ไปค่ะ เขียนจากล่าสุดไปเก่าสุดเหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราเรียน เอส เอฟ อี อ่า เอส เอฟ อี เอส เอฟ อี Vuxenutbildning ถ้าใครนะคะ เรียนภาษากับครู Magrood นะคะ เอาไปเขียนในนี้ก็ได้นะคะว่าเรียนภาษาเดี๋ยวครูช่วย ถ้าใครต้องการจะกรอกรายละเอียดว่าเคยเรียนคอร์สภาษากับครู Magrood ตั้งแต่อยู่เมืองไทย เราสามารถเขียนได้ ถ้าเราเรียนภาษากับครู Magrood ตั้งแต่อยู่เมืองไทยเนี่ยนะคะ นายจ้างเขาก็จะเห็นว่าโอ้โหคนนี้เตรียมตัวตั้งใจที่จะมาอยู่สวีเดนจริง ๆ เรียนภาษาตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะ ถ้าใครต้องการกรอกรายละเอียดตรงนี้ เขียนมาบอกครูแล้วครูจะช่วย หรือครูจะช่วยให้ตอนที่ตรวจทาน ซี วี ให้นักเรียนก็ได้ โอเคนะคะ เขียนปี เรียนปีไหนถึงปีไหน เขียนชื่อหลักสูตรมาใส่คอมมา เขียนชื่อสถานศึกษา แล้วก็เขียนชื่อเมืองและประเทศ ต่อไปเป็นทักษะทางด้านภาษานะคะ ให้เราปรับใช้ตามจริงอ่าเริ่มจากภาษาไทยเป็นภาษาแม่ ภาษาแม่ของเราบ่งบอกว่าคือแบบพูดได้คล่องใช้ได้จริงนะคะ เป็นภาษาที่เราใช้ได้เก่งที่สุดก็คือ modersmål ภาษาแม่นะคะ ภาษาภาษาสวีเดน svenska นะคะ ถ้าเรามีความรู้ดีพูดและเขียนได้ก็เขียนว่า goda kunskaper i tal och skrift นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในระดับพื้นฐาน เราก็เขียนว่า nybörjare นะคะ ภาษาอังกฤษ engelska ตรงนี้เดี๋ยวครูจะส่งรูปให้นักเรียนนะคะว่าคำที่ใช้เกี่ยวกับการบรรยายทักษะทางภาษาของเราเนี่ยมีคำไหนบ้างที่เขานิยมใช้กัน คือเขียนคำนี้ไปแล้วคนอ่านเขารู้เลยว่าเราอยู่ขั้นไหน เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจช่วยเขียนเลขสองมาค่ะ โอเค ต่อไปถ้าเรามีทักษะทางคอมพิวเตอร์เราก็ใส่ไปได้ค่ะ ใส่ชื่อโปรแกรมที่เราใช้เป็นนะคะ Datorkunskaper เช่น Office นะคะ หรือส่งอีเมลเป็น หรือใช้อินเทอร์เน็ตเป็นใช้ Zoom เป็นเขียนไปได้นะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไปคือ referenser คือบุคคลอ้างอิงหรือผู้รับรองการทำงาน ถ้าเรามีแค่หนึ่งคน เราก็เขียนชื่อแล้วก็เคาะบรรทัดใหม่ที่อยู่ที่อยู่ในการสถานที่ทำงาน แล้วก็ลงมาเบอร์โทรไม่ต้องเขียนยาวค่ะ เอาสั้นๆ เอาที่สำคัญที่สุดนะคะหนึ่งหน้ากระดาษกำลังพอดี โอเค ซี วี นะคะ เดี๋ยวไปดูเอาของครู Magrood ก่อนหรือเอาในหนังสือ เอาในหนังสือก่อนดีกว่าเนาะ เอาในหนังสือก่อนละกันค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นกลัวจะไม่จบ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างของครู Magrood ของจริงนะคะ มาดูในหนังสือหน้า สองร้อยสี่สิบเก้า เขาเลือกที่จะเขียนชื่อ โดยไม่ต้องเขียน ตรงนี้นะคะ เขาไม่เขียนหัวข้อเลย เขาเขียนชื่อไปเลยนะคะ เขาบอกว่ามาริยาบัวเถง ใส่ชื่อนามสกุลไปเลย โอ้ทำไมมันไม่มา เอ๊ะ สายหลุด อืม โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนักเรียนดู ตามครู ดูหนังสือตามครูนะคะ มาริยาบัวเถง ชื่อ หลังจากนั้นก็เป็นเทสตาร์กอตันชุกุเอต ที่อยู่ hundraelva tjugotvå Linköping รหัสไปรษณีย์แล้วก็ชื่อเมืองนะคะ แล้วเขาก็เขียนเบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรศัพท์ของเขา แล้วก็เขียนอีเมล address ของเขาไปนะคะ หลังจากนั้นหัวข้อถัดไปเขาทำเหมือนครู Magrood เลยค่ะ อ่า มันหลุดครูไม่ทราบว่าเพราะอะไรมันถึงหลุดเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค มาแบบนี้แล้วครูลองเชื่อมต่อของมันอีกครั้งหนึ่ง ดูว่ามันเชื่อมต่อได้หรือเปล่า ถ้ามันหลุดครูอาจจะต้องทำใหม่ อ่า เราไปกันแล้ว เก้า นาทีไม่เป็นไร เดี๋ยวครูมาทำให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวครูมาทำให้ใหม่ เพราะคิดว่าระบบมีปัญหา iPad ของครูมีปัญหา เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ มาใหม่เนาะ ปิดกันก่อนแล้วอีกประมาณ อีกประมาณ ห้าหรือสิบ นาทีมาเจอกันใหม่นะ